ลองจินตนาการตามนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอ่อถ้าแก่นคำสอนของศาสนาที่สำคัญของโลก ที่สืบทอดกันมาด้วยการท่องจำปากต่อปาก เป็นร้อยร้อยปีกำลังจะหายไป หายไปตลอดกาล
เพราะสงครามและความอดอยาก
ใช่ครับ เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริง แล้วมันเกือบจะทำให้พุทธศาสนาสายหนึ่งต้องสาบสูญไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์ที่เรียกว่าการสังคายนาครั้งที่ สี่ แต่แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับคำว่าครั้งที่ สี่ เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเหตุการณ์เดียวนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับเป็นชื่อที่ถูกใช้เรียกสองเหตุการณ์ใหญ่ ที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกัน แต่คนละที่คนละบริบทเลย
และเป้าหมายก็ต่างกันสุดขั้วเลยด้วย
ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ลังกาทวีป หรือศรีลังกาในปัจจุบัน ซึ่งกลายมาเป็นรากฐานของพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนอีกที่หนึ่งอยู่ไกลออกไปทางเหนือ ที่แคว้นกัสเมียร์ในอินเดีย ซึ่งส่งอิทธิพลมหาศาลเลยต่อการเติบโตของพุทธศาสนาแบบมหายาน
วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยประวัติศาสตร์สองเส้นทางนี้ไปพร้อมๆกันดู ว่าวิกฤตแบบไหนที่มันบีบคั้นให้เกิดการสังคายนาทั้งสองครั้ง และทางออกที่แตกต่างกันของพวกท่าน ได้หล่อหลอมพุทธศาสนาที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ได้ยังไง เราเริ่มกันที่ฝั่งลังกาทวีปก่อนเลยดีกว่านะครับ ช่วงประมาณศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาลที่นั่น คือบรรยากาศมันไม่ใช่การมานั่งถกปรัชญากันสวยๆเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นการสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของจริง
สถานการณ์ตอนนั้นมันเลวร้ายขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่ามันคือวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยค่ะ ในยุคของพระเจ้าวัตตะคามินีอภัย หรืออีกชื่อคือพระเจ้าวัลคัมพาหุ คือพระองค์เจอปัญหาแบบรอบด้านเลย ทั้งกบฏภายในจากพราหมณ์ติสสะ แล้วยังมีการรุกรานจากกองทัพทมิฬฮิตเจ็ดทัพจากอินเดียใต้
โห เจ็ดทับ
ใช่ค่ะถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันเลย
แค่ฝั่งก็หนักแล้ว แล้วผลเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ย่ำแย่ถึงขั้นที่พระเจ้าแผ่นดินต้องลี้ภัยออกจากเมืองหลวงไปซ่อนตัว นานถึง สิบสี่ ปีเลยค่ะ
สิบสี่ ปี
ค่ะ พอไม่มีกษัตริย์อุปถัมภ์คณะสงฆ์ก็เหมือนขาดที่พึ่งไปเลย ขาดความมั่นคง แต่ที่หนักกว่านั้น เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ คือภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศรีลังกา ที่เรียกว่าบิมินิเทียเซยะ
หรือว่าทุกพิกภัยครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ มันดันมาเกิดในช่วงเวลานี้พอดี
หมายความว่า นอกจากสงครามแล้ว ยังต้องมาเจอความอดอยากขั้นรุนแรงอีกเหรอครับ
รุนแรงมากค่ะ มีบันทึกไว้เลยว่าเป็นภัยแล้งติดต่อกันนานถึง สิบสอง ปีเต็มๆ
โห สิบสอง ปี
ค่ะ ระบบชลประทานที่เคยดีเยี่ยมก็พังหมดเพราะสงคราม พอชาวบ้านไม่มีอะไรจะกิน
การบิณฑบาตก็เป็นไปไม่ได้
ถูกต้องค่ะ พระสงฆ์จำนวนมากก็เลยล้มป่วยอดอยากจนมรณภาพไป และที่น่ากลัวที่สุด คือบรรดาพระเถระผู้ทรงจำพระไตรปิฎกที่เราเรียกว่าภานกะ
อ๋อ ที่เปรียบเสมือนฮาร์ดไดรฟ์มีชีวิตของพระพุทธศาสนา
ใช่เลยค่ะ ท่านก็มรณภาพไปด้วยเป็นจำนวนมาก นี่คือจุดที่คำสอนทั้งหมดกำลังจะขาดสะบั้นหลงจริง
ผมเคยอ่านเจอเรื่องเล่าที่สะเทือนใจมากครับ เขาบอกว่าพระที่รอดชีวิตต้องขุดรากไม้มากิน แล้วก็มีเรื่องการเอาทรายมาใส่ถุงผ้า แล้วผูกรัดท้องไว้ที่เรียกว่าเปติปสา
ๆ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากความหิว
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ท่ามกลางความทุกข์ทรมานขนาดนั้น ท่านยังคงนั่งล้อมวงทบทวนสวดพระไตรปิฎกกันอยู่
อืม
เพื่อไม่ให้มันเลือนหายไปพร้อมกับลมหายใจของพวกท่าน
คือความหิวมันก็ทรมานนะคะ แต่ความกลัวว่าคำสอนจะหายไปทั้งหมด มันคงเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เรื่องนี้มันแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนที่สุดของการสืบทอดด้วยการท่องจำหรือมุขปาฐะได้แบบชัดเจนที่สุดเลย
คือถ้าผู้ทรงจำเสียชีวิตไป
ความรู้ก็ตายตามไปด้วยทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วพอวิกฤตมันจบลง พวกท่านทำยังไงกันต่อครับ เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย
ค่ะ พอพระเจ้าวัฒคามินีอภัยกอบกู้บัลลังก์คืนมาได้ และทุพพิกภัยสิ้นสุดลง พระเถระผู้รอดชีวิตก็ตระหนักร่วมกันเลยว่า จะพึ่งพาสมองมนุษย์ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
จะเสี่ยงแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ท่านจึงจัดสังคายนาครั้งประวัติศาสตร์ขึ้นที่อาลุวิหาร ซึ่งเป็นถ้ำหินที่มั่นคงปลอดภัยจากสงคราม มีพระอรหันต์เข้าร่วมถึง ห้าร้อย รูป และการตัดสินใจที่เปลี่ยนโลกในวันนั้นก็คือ
คืออะไรครับ
การจารึกพระพุทธวจนะทั้งหมด ลงเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรก
โอ้โห จากเสียงสู่คัมภีร์พูดง่ายๆคือนี่เป็นครั้งแรกที่พระธรรมคำสอนไม่ได้ผูกติดอยู่กับลมหายใจของคนอีกต่อไป
ใช่ค่ะ แต่กำลังจะกลายเป็นวัตถุที่ส่งต่อได้ เดินทางได้
และที่สำคัญคือฆ่าไม่ตาย นี่มันคือการอัปเกรดความปลอดภัยของข้อมูลครั้งใหญ่สุดในยุคนั้นเลย แต่แต่กระบวนการจารึกลงบนใบลานในสมัย สองพัน ปีก่อน มันทำกันยังไงครับ คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แน่
ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยค่ะ มันคือเทคโนโลยีชั้นสูงของยุคนั้นเลยนะ ต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกใบลานจากต้นลานชนิดพิเศษที่ทนทานมากๆ เอามาต้มกับสมุนไพรและขมิ้นเพื่อกันแมลง แล้วก็เอาไปตากให้แห้งสนิท
โห แค่เตรียมวัตถุดิบก็ซับซ้อนแล้ว แล้วเวลาเขียนล่ะครับ เขาใช้พู่กันจุ่มหมึกเขียนเหรอครับ
ไม่ได้ใช้หมึกค่ะ เขาเรียกว่าการจาร จะมีพระภิกษุที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลย ใช้เหล็กแหลมคมที่เรียกว่าเหล็กจาร ค่อยๆ กรีดตัวอักษรลงบนผิวใบลาน
กรีดลงไปเลยเหรอครับ นึกภาพตามเลยคือ ต้องกรีดให้ลึกพอดีไม่ตื้นไปแล้วก็ต้องไม่ทะลุด้วย
ใช่ค่ะ ต้องใช้น้ำหนักมือที่แม่นยำมาก แล้วพอจารเสร็จทั้งหน้า ก็จะเอาเขม่าไฟผสมกับน้ำมันยางมาลูบทับลงไป
อ๋อ
เขม่าสีดำก็จะไหลลงไปในร่องที่จารไว้ทำให้ตัวอักษรสีดำปรากฏขึ้นมาชัดเจนบนพื้นใบลานสีนวล
โอ้โห เป็นกระบวนการที่น่าทึ่งมาก แค่ฟังก็รู้สึกถึงความยากลำบากเลยนะครับ
และมรดกที่ยิ่งใหญ่จากการจารึกครั้งนี้ก็คือ มันเป็นการแช่แข็ง หรือตรึงภาษาบาลีให้กลายเป็นภาษามาตรฐานของพระไตรปิฎกเถรวาทมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
แล้วก็สร้างวัฒนธรรมการศึกษาคัมภีร์ที่เรียกว่าขันธธุระที่สืบทอดมาถึงพม่า ไทยและกัมพูชาด้วย
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับ ในขณะที่พระทางใต้กำลังสู้กับความอดอยากเพื่อรักษาตัวอักษรเดิมไว้ที่ทางเหนือก็มีการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการต่อสู้ทางความคิดเพื่อจัดระเบียบความหมายของคำสอนเหล่านั้น เราย้ายฉากขึ้นไปที่แคว้นกัสเมียร์กันบ้างครับ
บริบทนี่คือต่างกันคนละโลกเลยค่ะ ที่นั่นคือใจกลางจักรวรรดิกุซานะที่รุ่งเรืองมากในศตวรรษที่ หนึ่งถึงสอง เป็นศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางสายไหมเลย ที่เชื่อมทั้งกรีก เปอร์เซีย อินเดีย และจีนเข้าไว้ด้วยกัน
ผู้อุปถัมภ์การสังคายนาครั้งนี้คือพระเจ้ากนิษกะมหาราช
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรคือแรงผลักดันของพระองค์ครับ ท่านไม่ได้กำลังเจอปัญหาอดอยากหรือสงครามสักหน่อย
ปัญหาของพระเจ้ากนิษกะเป็นปัญหาของเอ่อคนที่มีข้อมูลเยอะเกินไปค่ะ
ข้อมูลเยอะเกินไปเหรอครับ
จริงๆ ค่ะ ท่านเป็นกษัตริย์ที่เปิดกว้างทางศาสนามาก เหรียญในยุคของท่านมีทั้งรูปเทพเจ้ากรีก เทพโซโรอัสเตอร์ แล้วก็มีรูปพระพุทธเจ้าด้วย แต่พอท่านหันมาศึกษาพุทธศาสนาจริง ๆ จังๆ ท่านกลับสับสนมาก เพราะคำสอนของพระแต่ละนิกายมันขัดแย้งกันเอง
อ๋อ
ท่านเลยอยากจะจัดระเบียบให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันสักที
แล้วประเด็นที่ขัดแย้งกันรุนแรงที่สุดคือเรื่องอะไรครับ
ชนวนเหตุสำคัญเลยมาจากแนวคิดที่เรียกว่าวัตถุ ห้า ประการของมหาเทวะค่ะ ซึ่งเป็นการเสนอไอเดียที่แบบท้าทายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับพระอรหันต์มาก
ชื่ออะไรบ้างครับ
เช่นบอกว่าพระอรหันต์ยังสามารถฝันได้ ยังมีความไม่รู้ในบางเรื่องได้ หรืออาจบรรลุธรรมได้โดยมีคนอื่นมาชี้แนะ
ฟังดูก็ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนี่ครับ
สำหรับชาวพุทธสายอนุรักษ์นิยมในตอนนั้น ข้อเสนอนี้มันเหมือนกับการลดทอนความสมบูรณ์แบบของพระอรหันต์เลยค่ะ มันเป็นการสั่นคลอนอุดมคติสูงสุดของเป้าหมายการปฏิบัติธรรมเลยทีเดียว โดยเฉพาะนิกายสรวาสติวาทที่ทรงอิทธิพลมากในแคว้นกัชเมียร์
นิกายสรวสติวาท
ค่ะ ท่านไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างรุนแรง
แล้วแนวคิดหลักของนิกายนี้คืออะไรครับ
ชื่อเขามาจากคำว่าสัพพสิมมีจริง หรือซาวามอัสติค่ะ คือมีปรัชญาที่ซับซ้อนว่า ธรรมะทั้งหลายมีอยู่จริงในทุกกาลเวลา ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต เป็นนิกายที่เน้นการวิเคราะห์เชิงปรัชญาอย่างเข้มข้นมาก ดังนั้นการสังคายนาครั้งนี้มันก็เลยมีนัยยะของการสถาปนาแนวคิดของนิกายตัวเองให้เป็นออร์โธดอกซี
หรือคำสอนกระแสหลักที่ถูกต้องเหนือกว่านิกายอื่นๆ
ใช่เลยค่ะ
เป็นการต่อสู้ทางปัญญาของจริงเลย แล้วการประชุมครั้งใหญ่นี้มีใครเป็นตัวหลักบ้างครับ
จัดขึ้นที่กุณฑลวันวิหารในแคว้นกัสเมียร์ค่ะ มีพระสงฆ์เข้าร่วม ห้าร้อย รูป แต่ที่เป็นเหมือน Dream Team เลยก็คือ ประธานที่ประชุมคือพระวสุมิตร ซึ่งเป็นสุดยอดปราชญ์ด้านอภิธรรม ส่วนรองประธานคือพระอัศวโฆส ท่านนี้เป็นมหากวีเอกของอินเดียเลย ผู้แต่งมหากาพย์พุทธจริต
มีทั้งนักปรัชญาและมหากวีเป็นผู้นำ แล้วผลลัพธ์ของโครงการที่ใช้เวลาถึง สิบสอง ปีนี้คืออะไรครับ ได้พระไตรปิฎกฉบับใหม่มาหรือเปล่า
ไม่ใช่พระไตรปิฎกค่ะ แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นในเชิงของการสร้างสรรค์ พวกท่านสร้างคัมภีร์อรรถกถาขนาดยักษ์ขึ้นมาใหม่เลย ชื่อว่าอภิธรรมมหาวิภาษา หรือมหาวิภาษา
มหาวิภาษา
มันคือสารานุกรมทางปรัชญาพุทธศาสนาของฝ่ายสรวาสติวาทโดยเฉพาะเลยค่ะ มีขนาดมหึมาถึง หนึ่งแสนโสโลก
หนึ่งแสนโสโลก แล้วการสังคายนาครั้งนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกสองอย่าง ใช่ไหมครับ เรื่องภาษาและวัสดุ
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก อย่างแรกคือภาษา ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีการใช้ภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นภาษาของปราชญ์และราชสำนัก
อ๋อ อัปเกรดภาษา
ใช่ค่ะ แทนที่ภาษาบาลีหรือปรากฤตที่เป็นภาษาชาวบ้านกว่า ส่วนอย่างที่สองคือวัสดุที่ใช้บันทึก ตำนานเล่าว่าข้อความทั้งหมดถูกจารึกลงบนแผ่นทองแดง แล้วบรรจุในหีบศิลา ก่อนจะนำไปเก็บรักษาไว้ในสถูปอย่างยิ่งใหญ่
โห พอเอาภาพทั้งสองมาเทียบกันแล้ว มันชัดมากเลยนะครับ ที่ลังกาคือการดิ้นรนเอาตัวรอด ใช้วัสดุที่พอหาได้อย่างใบลาน
เพื่อรักษาของเดิมไว้
แต่อีกที่หนึ่งคือการได้รับการสนับสนุนจากจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ใช้ทองแดงเพื่อสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะลองสรุปเปรียบเทียบกันดู วิกฤตที่ลังกาคือการอยู่รอดทางกายภาพ อดอยาก สงคราม แต่ที่กัสมีคือความขัดแย้งทางปัญญา
ภาษาที่ใช้ก็ต่างกัน ที่ลังกาใช้บาลีเพื่ออนุรักษ์ แต่ที่กัสมีใช้สันสกฤตเพื่อจัดระบบและขยายความ
ผลผลิตก็เลยต่างกันสุดขั้ว ที่หนึ่งได้พระไตรปิฎกฉบับลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรก
อีกที่ได้สารานุกรมทางปรัชญาชิ้นใหม่
ซึ่งมรดกที่ส่งต่อมาก็แยกกันไปคนละสายธารอย่างชัดเจนเลยค่ะ การสังคายนาที่อาลุวิหารกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของพุทธเถรวาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในขณะที่การสังคายนาที่กัสมีกลายเป็นสะพานเชื่อมทางปัญญาที่สำคัญ ไปสู่พุทธมหายานในจีนและทิเบต
ถูกต้องค่ะ
มันเหมือนกับว่า ฝ่ายหนึ่งพยายามปกป้องเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิม ไม่ให้ถูกพายุพัดหายไป ส่วนอีกฝ่ายนำเมล็ดพันธุ์นั้นไปปลูกในดินแดนใหม่ แล้วสร้างระบบนิเวศทางความคิดที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ขึ้นมารอบ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ และอีกประเด็นที่สำคัญก็คือ ถึงแม้การสังคายนาที่กัสมีจะเป็นของนิกายสรวาสติวาทซึ่งยังไม่ใช่ฝ่ายมหายานโดยตรง แต่การที่พวกเขาใช้ภาษาสันสกฤต และการถกเถียงประเด็นปรัชญาที่ลึกซึ้งซับซ้อน มันได้สร้างเครื่องมือทางปัญญาและศัพท์เทคนิคต่างๆ ที่ทำให้พุทธศาสนาพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นมหายานที่สมบูรณ์
และสามารถเดินทางข้ามเทือกเขาหิมาลัยไปเติบโตในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างจีนได้ในที่สุด
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการสังคายนาครั้งที่ สี่ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกระจกสองบานที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความพยายามอันยิ่งใหญ่ของคนในอดีต ในการนำพาคำสอนให้ข้ามผ่านวิกฤตของยุคสมัย
แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีการตัดสินใจที่อาลุวิหารในวันนั้น พระไตรปิฎกภาษาบาลีที่เราศึกษากันในปัจจุบัน ก็อาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้
และถ้าไม่มีการจัดระเบียบองค์ความรู้ครั้งใหญ่ที่กัสมี
พุทธศาสนาก็อาจจะไม่มีความแข็งแกร่งทางปรัชญาพอที่จะไปตั้งหลักปักฐานในอารยธรรมจีนได้สำเร็จ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งภาพที่ทรงพลังไว้ในใจผมมากเลยครับ ภาพของใบลานที่ถูกจารขึ้นจากความยากลำบาก
และภาพของแผ่นทองแดงที่อาจจะยังคงถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอวันถูกค้นพบ
มันก็ชวนให้เราย้อนกลับมามองยุคสมัยของตัวเองเหมือนกันนะครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นจนแทบจะกลายเป็นวิกฤตอีกรูปแบบหนึ่ง อะไรคือแก่นความคิดที่สำคัญที่สุด ที่เรากำลังพยายามจะรักษาไว้ และภาชนะหรือเทคโนโลยีแบบไหนที่จะทำให้แก่นความคิดนั้น สามารถอยู่รอดข้ามผ่านวิกฤตการณ์แห่งศตวรรษของเราไปได้จริง ๆ